กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้ดำเนินงานตามนโยบายประชารัฐของรัฐบาล ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา โดยมีนโยบายที่สำคัญดังนี้ นโยบายการฝึกทักษะพัฒนาฝีมือคนไทยให้เป็นแรงงานกึ่งฝีมือ แรงงานฝีมือ เพื่อรองรับทิศทางการพัฒนาประเทศ นโยบายด้านการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศ เน้นการอบรมภาษาอังกฤษให้กับหัวหน้างาน หัวหน้าช่างเทคนิค นโยบายด้านการเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีเป้าหมาย สองร้อยหกสิบ แห่ง คาดว่าจะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ไม่น้อยกว่า หกร้อย ล้านบาท และพัฒนากำลังแรงงานได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อปี นโยบายด้านการพัฒนากำลังแรงงานรองรับประชาคมอาเซียน ซึ่งมีความครอบคลุมทางด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม วัฒนธรรม ด้านการเมืองและความมั่นคง นโยบายด้านการพัฒนาทักษะฝีมือ สนับสนุนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ และจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยฝึกอบรมทักษะฝีมือแรงงานจังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบหก คน และเพิ่มเติมเป้าหมายอีก สองพัน คน นโยบายด้านการพัฒนากำลังแรงงาน ด้านการปฏิรูปการศึกษาและการเรียนรู้ คนพิการไทย คว้า แปด เหรียญรางวัล จากการแข่งขันฝีมือคนพิการนานาชาติครั้งที่ เก้า ณ เมืองบอกโด สาธารณรัฐฝรั่งเศส นโยบายด้านการแก้ไขปัญหาทักษะฝีมือ ผู้ที่จบการศึกษาไม่สอดคล้องกับการจ้างงาน ซึ่งเป็นการฝึกอบรมที่ตอบสนองความต้องการของนายจ้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และดำเนินการไปแล้ว สองล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดห้าหก ที่ผ่านมาได้นำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีไม่น้อยกว่า สามพัน ล้านบาท ส่วนกิจกรรมการดำเนินงานที่สำคัญใน หก เดือนหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีโครงการที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง โครงการมหกรรมสานพลังประชารัฐ สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คาดว่าจะมีผู้เกี่ยวข้องมาร่วมงาน และได้รับผลประโยชน์มากกว่า หนึ่งหมื่น คน สอง โครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คาดว่ามีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คน สาม โครงการฝึกอาชีพเพื่อจัดทำภาชนะเก็บกักน้ำสู้ภัยแล้ง สี่ การเตรียมความพร้อมการประเมินรับรองความรู้ความสามารถ สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ห้า โครงการสานพลังประชารัฐ เสริมสร้างความปลอดภัยภายในโรงเรียน ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัย หก การจัดส่งเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบเอ็ด ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ประเทศมาเลเซีย เจ็ด การจัดทำแผนพัฒนากำลังคนในภาพรวมของประเทศ ภายใต้คณะกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติ กพรปช.
ทั้งนี้กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะมุ่งมั่นพัฒนาทักษะฝีมือไทยตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อทำให้คนไทยมีทักษะฝีมือในการประกอบอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ที่มั่นคง และผลักดันให้ภาคธุรกิจของไทย สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลกอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน